ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
ดิฉันชื่อนางนงยาวเพียรความสุขชื่อเล่นว่าเล็กค่ะตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะมีอาชีพค้าขายขายขนมค่ะหน้าโรงเรียนคลองทางหลวงค่ะป้าเล็กเป็นคนนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเรียนได้ป สี่ ก็ไปเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟสามพราน
เป็นแคดดี้เสื้อเขียวหรือเสื้อเหลือง
ทั้งเขียวทั้งเหลืองเลยเคยเห็นคุณพิษณุไปตีด้วยคุณก็ไป
นี่ นี่
เขาให้ทิปเราไหมเขาให้ทิปเราไหม
ให้ให้ไม่ได้นะแคดดี้สามพรานนะต้องต้องแอบให้
เป็นแคดดี้มาได้อายุสิบแปดก็เจอสามีโดยเพื่อนแนะนำก็เลยคบกันมาจนอายุสิบแปดก็จะแต่งงานกันค่ะทีนี้เขาอยากถอยปิกอัพไปวิ่งรถคนงานที่เป็นแคดดี้ที่อยู่ที่สนามกอล์ฟแล้วตอนหลังนี่รายได้ที่เงินที่ได้มาก็ไปเสพยามั่งอะไรมั่งก็ไม่เลยไม่มีเงินส่งรถรถก็เลยถูกยึดไปเขาก็เลยไปทำโรงงานแต่พฤติกรรมเขาก็ยังเสพยาอยู่แล้วทีนี้ร่างกายเขาเกิดไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขาไอมากอะไรเงี้ยอยู่โรงพยาบาลได้ประมาณเดือนป่าเขาก็เสียชีวิต
เปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวแต่เพียงผู้เดียว
ตอนนั้นก็ค้าขายอย่างเดียวขายผักขายขนมขายอะไรที่กรุงเทพอ่ะจ้างน้องสาวเลี้ยงลูกคนเล็กแค่เจ็ดขวบเองคนเล็กก็ปหนึ่งแล้วลูกคนโตก็แต่งงานแต่ก็ลูกสองคนทีนี้ป้าเล็กต้องเลี้ยงสองคนเลย
กลายเป็นคุณยายเลี้ยงหลานสองคน ต้องดิ้นรนหารายได้
ก็มองเห็นร่องทางว่าเออเพื่อนขายไอ้นี่อยู่หมูปิ้ง
อืม
อืมหน้าโรงเรียนเหรอคะ
หน้าโรงเรียน
อ๋อ
หนูก็เลยเออบอกเพื่อนว่าเออขายกระต้มมัดตั้งหน่อยแต่เออสิ แล้วก็ขายกระต้มมัดปุ๊บ
ข้าวต้มมัดนี่แล้วป้าเล็กทำเองหรือว่าไปรับมา
รับเขา
รับมาเนอะทำไม่ไหวเนอะ
มา มัดละแปดบาท
เฮาเฮาไม่ได้มัด
ฮะ
ไปรับเข้ามาอ่ะ
ให้เขาถามก่อนสิ how much
เรามัดเราขาย
ฉันก็ไม่ถาม
เดี๋ยวมัด
ไม่รอเลย
มัดละแปะ
รีบรีบ
รีบ
มัดละแปดบาทค่ะ
แล้วขายขายเท่าไหร่
สิบบาท
กำไรสองบาท
สองบาท
ได้กำไรสองบาทค่ะ
กำไร
อุ้ย เป็นลม
เออ
เสียเวลามากเลย
แล้ววัน แล้วแล้วขายข้าวต้มมัดแล้วเห็นมีเห็นมีอย่างอื่นอีก
อ่ะ
ไม่พอนั่นปั๊บหนึ่งเราก็ว่าเออ คนมันเริ่มมีแล้วไง
อ่า
อืม
แล้วก็ผันไปเอาของอื่นมาขายขี่รถจากบ้านไป ตลาดประมาณสิบห้าที
อืม
เป็นเป็นตลาดไปเออไปรับของมา
อืมไปรับของมาขาย
อ่า
ขายขี่ด้วยมอไซค์ออกจากบ้านประมาณตีสามยี่สิบ
ขายอะไรบ้างคะ
มีหนมใส่ไส้บางวันมีใส่ไส้มีข้าวเม่ามีอะไร
ขายหมดไหม
ฮะบางวันก็หมด
ขายหมดไหม หมดนี้ได้เงินเท่าไหร่
กำไรเต็มที่ไม่ถึงร้อยห้าสิบ
โรงเรียนโรงเรียนนักเรียนกี่คน
ต่อหนึ่งวัน
เหนื่อย
โรงเรียนมีนักเรียน
โรงเรียนใหญ่ไหมคะโรงเรียนนั้น
โรงเรียนรัฐบาลเล็กๆ
ชั้นชั้นถึงชั้นป หก หรือป
เขามีอายุ
ปหก
กหก
ครับเคยคิดจะทำเองบ้างไหมครับขนมอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ย ถึงปหกก็
ขนม
เพราะว่า
บางอย่างทำ
อ๋อมีทำอะไรเป็นบ้างครับ
ไปรับเป็นบางอย่าง ค่ะ
ทำอะไรที่ทำอยู่
บางอย่างก็
ทำอะไรเป็นบ้างครับ
ต้มตุเขียวน้ำตาลมั่งแล้วก็กวนสาคูเปียกอะไรเงี้ย
โอ้ยากจัง
ทำอะไรที่ยากๆ
เพราะว่าคนมันแบบว่าคนมันน้อยอ่ะ
ครับ
เขาขายจุดนั้นปุ๊บประมาณเจ็ดโมงเราต้องออกไปเล่ไงในโรงงานมันมี
อืม
ต้องขับรถเข้าโรงงานเข้าตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยถ้าไม่เล่นะก็ไม่หมด
ไม่หมด
อืม
อืม
คนมันไม่มาฮะ
เละเละนานไหม ไปที่เดียวสองที่
สองที่ในโรงเรียนในโรงเรียนที่มาส่งเด็กอ่ะผู้ปกครองก็ช่วยซื้อกัน
ครับ
อืม
ประมาณตั้งเจ็ดกับแปดโมงก็เข้าโรงงานก็เข้าบ้าน
อืม
จะทำอย่างเงี้ยทุกวัน
แล้ว แล้วตอนเย็นตอนเย็นโรงเรียนเลิกนี่ต้องมามาขายอีกไหม
ตรงเย็นมาบางวันก็มี มีขนมแห้งที่เราไปรับจากตลาดนัดบางทีก็เจออย่างงู้นเอามีกรอบอะไรก็มาขายเงี้ยก็เอาสักหน่อยทองม้วนสักหน่อยอะไรเงี้ยมานั่ง
ให้มันมีหลากหลายให้เลือกเนาะ
ให้มันมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอได้
แล้ว แล้วเราทำบัญชีไหมว่าสินค้าประเภทไหนที่เด็กชอบที่สุด
อ๋อ ข้าวหลามเนี่ยทำขายกำไรดีแต่ข้าวหลามมีวันเดียววันพุธ
เหรอ
มีตลาดนัด
ทำไมอะคะ
เด็กชอบกิน
กำไร ไม่ใช่โดยมากไม่ได้เด็กหรอก
ผู้ใหญ่
ได้ผู้ปกครองของเด็กเออที่เขามาส่ง
แม่แม่แม่เนาะ
จะบอกเท่าไหร่
เออ
บอกได้กำไรค่ะบอกห้าบาท
ฮะ
รับสิบบาทขายสิบ
อ๋อ
เพราะเรารับเขามาขายเนาะเราไม่ได้ทำ
ห้า ค่ะ
ขายสิบ
เอง
ใช่แล้วก็มาขาย
ห้าบาทได้กำไรห้าบาท
ค่ะ
แล้วขายวันละกี่กระบอก
ไม่ถือว่ากำไรดีแล้วเพราะว่าข้าวต้มมัดสองบาทกำไร
กำไรดีนะ
ทุกวันพุธเนี่ยก็
อันนี้ห้าบาทยังโออ่ะ
กำไรตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ห้าสิบกระบอก
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบกระบอก
โอ
ได้เท่าไหร่
มี
้
เนี่ย
เฉพาะวันพุธนะ
ห้าสิบกระบอกก็ได้กระบอกละห้าบาท
ห้ายี่สิบห้าสองร้อยห้าสิบ
แล้ว
อ่า
สองร้อยห้าสิบ
ทำไม
สองร้อยห้าสิบนะ
ทำไมขายดีไม่ขาย ทุกวันเลยล่ะ
ไม่เขาเขาเขาทำวันเดียวใช่
ก็มันทำวันเดียวไง
อ๋อ
ขึ้นขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะทำอะไรมา
อ่า
เราไปรับมานะ
รับมาค่ะเขามีตลาดตลาดตลาดนัดบ่ายครับ
แล้วขายหมดไหมขายหมดไหมคะ
หมดหมดเพราะว่ามีขาประจำ
น่าจะรับมาเยอะๆเนอะ
เยอะมากกว่านั้นไปไม่ไหวอะสิ
โอ้มันหนัก
คนมัน
หนัก
สิบบาทยังก็เชื่ออีก
สองบาทยังเชื่อเลย
โอ้โห
โอ้ยแล้วไม่เชื่อได้ไหมไม่เชื่อ
เออ
ไม่ได้บอกว่า
เราไม่เชื่อเราบอกเขาเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อแล้ว
บอกว่าวันนี้เชื่อไม่ได้มาเชื่อพรุ่งนี้ละกัน
เออ
ใช่
พอพรุ่งนี้มาก็เจอป้ายนั้นละกัน
เออบอกว่าไม่เชื่อแล้ว
ไม่เชื่อแล้วไม่ได้ทุนหมดแล้ว
เออ
มีความสุขไหม
มีความสุขกันมันก็เครียดนะ
อืมถ้ามีเงินเนี่ยมีความสุขแน่
สุกแบบดิบ
ใช่แน่นอน
ใช่ไหม
ๆอ่ะ
เออ
แน่นอน
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum กลายเป็นคุณยายเลี้ยงหลานสองคนต้องดิ้นรนหารายได้
ก็เลยคิดว่าเออหน้าโรงเรียนอ่ะมันมีเพื่อนขายของอยู่ป้าเล็กก็เลยตั้งต้นเอาข้าวต้มมัดนิดหน่อยก็สิบมัดยี่สิบมัดอะไรเงี้ยขายเรื่อยมาป้าเล็กก็ขยับขยายเป็นแผงเล็กก็กลายเป็นแผงใหญ่รายได้ก็ป้าเล็กก็ไม่เยอะหรอก ก็ทำงี้เรื่อยมาจนทุกวันเนี้ย บางอย่างก็เจอคุณเชื่อมั่ง
เชื่อด้วยเหรอ
ไว้ก่อนเชื่อ
อ่า
สิบบาทยังก็เชื่ออีก
สองบาทยังเชื่อเลย
โอ้โห
โอ้ยแล้วไม่เชื่อได้ไหมไม่เชื่อ
เออ
ไม่ได้บอกว่า
เราไม่เชื่อเราบอกเขาเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อแล้ว
เชื่อนานไหม
เออไม่เชื่อแล้ว
กี่วัน
บางทีก็บอกว่าทีมทำลืมอ่ะ
อ้าวแม่
เราก็ไม่กล้าทวงทวงแล้วโกรธอีก
เอา เออ
โอ้ย
ทำไมไม่จดบัญชีไว้
ทุกข์แล้วโกรธ
บางทีตอนนี้ต้องเริ่มจดแล้วว่าความจำไม่ค่อยดีแล้ว
จดแล้ว
อ่า
เออ
เริ่มเพิ่งเริ่ม
บาง
จดเลย
ไม่แต่ว่า
ใช่
อนุญาตให้ให้จดบ่อยๆก็ไม่ดีนะมันก็จะติดไปถึงไหน
ไม่ ก็บอกว่า
ใช่
อ่ะ
แล้ว
แค่นี้ซื้อเงินสด
ของเราไม่ได้มีกำไรเยอะแยะขนาดนั้น
แล้วเราก็บอกว่า วันนี้เชื่อไม่ได้พรุ่งนี้มาเชื่อละกันวันนี้เชื่อไม่ได้พรุ่งนี้มาเชื่อละกัน
อืม
เอาพูดอย่างนี้
เชื่อได้เป็นวันๆ
เออ บอกว่าวันนี้เชื่อไม่ได้มาเชื่อพรุ่งนี้ละกัน
อ่า
ใช่
พอพรุ่งนี้มาก็เจอป้ายนั้นละกัน
อ่าบอกว่าไม่เชื่อแล้ว
ไม่เชื่อแล้วไม่ทุนหมดแล้ว
เออ
ทุนหมดแล้ว
โอ้ยแล้วนี่คือแสดงว่ามัน กำไรเหลือไม่ถึง
ไม่
วัน วันละร้อยที่ถึงไหมคะเฉลี่ยเฉลี่ยได้ไหม
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเช้าเนื่องจ่ายหลานคนละหกสิบ
นั่นน่ะสิกำลังจะ
อ๋อหมดแล้ว
ร้อย
ถามเลยแล้ว
กำไรอ่ะ
ยี่สิบสองคนเนี่ย
ต้องไป
เออ
แล้วเราก็ต้องกินด้วยเนาะ
ใช่ดีกว่าไม่ทำเลยนึกอย่างนี้
ครับ เมื่อสักครู่นี้บอกว่า
อ๋อค่าน้ำมันค่ารถอีก
ไม่ต้องหัก
ครับ
ไม่ต้องหักเลย
ถ้าหักแล้วปวดหัวคิดมาก
เออ
ครับเมื่อสักครู่
อย่าไปคิดมาก
ไม่หักเลย
บอกว่าอ๋อเมื่อสักครู่บอกว่ามีเงินเก็บอยู่บ้างใช่ไหมครับแล้วค่อยๆเอาออกมาใช้ตอนตอนที่มีรายได้ดีๆครับได้เอามาลงทุนทำกิจการทำค้าขายอะไรหรือเปล่าครับ
ตอน ค่ะ ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าเลี้ยงหลานเลย
อืม
คือว่าปีค่าแพมเพิร์สไม่พอ
เอามาใช้กับหลานเนาะ
เอามาใช้จนหมดเลยครับ
ใช่ใช้หมดเลย
วันนี้หลานสองคนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้คนโตป หกกำลังใกล้จบแล้ว
อืม
คนเล็กอยู่ปปสาม
มีความสุขไหม
ปอนะ
ฮะ
มีความสุขไหม
มันก็มีความสุขกันมันก็เครียดนะ
อืม
เครียดบางครั้งอะหาเงินไม่ทันเนี่ย
สุกแบบอ่า
ถ้ามีเงินเนี่ยมีความสุขแน่
สุกแบบดิบๆอ่ะ
ใช่แน่นอน
ใช่ไหม เออ
<laughs> แน่นอน
แล้ว จังหวะไหนที่เลี้ยงหลานแล้วมีความสุขบ้าง
จังหวะที่เราพอมีเงินหน่อยพอสิ้นเดือนเข้าว่ามันค่านู่นค่านี่มันมาแล้วไงค่าไหนจะค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต
อืม
อืม
จะเอาเงินที่ไหนมาอย่า
อืม
แล้วก็บอกหลานคนโตว่าโทรไปหาพ่อสิให้โอนเงินมาให้ยายด้วย
อ่า
นี่ต้นเดือนก็ยังไม่โอนปลายเดือนก็ยังไม่โอน
อืม
แล้วช่วงนี้เมื่อสองวันเขาได้ข่าวว่าภูเก็ต
น้ำ
น้ำ
น้ำท่วม
ท่วมอีก
ท่วม
อีก
เออ
ยายก็บอกกูอีกแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้คือช่วง
พอใกล้ถึงเงินทุกที
อันนี้คือช่วงเครียดแล้วช่วงช่วงที่
ช่วงเครียด
happy มีความสุขช่วงไหนคะ
คือก็บางครั้งก็ ขายของได้ได้ได้อะไรนิดหน่อยก็มีความสุขอย่างเมื่อสองวันเนี่ย คราวงั้นหลานได้นี่ ทุนกาชาดของโรงเรียน
อ๋อ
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 ยายคิดว่าแค่ห้าร้อยแค่อะไรเนี่ย
อ่ะ
ได้มาสามพันได้มาสามพัน
โอ้โห
โอ้ ได้ทำไมถึงได้
โอ้โหยิ้มยิ้มทั้งเดือนเลย
ทำไมทำไมถึงได้ทำไมถึงได้
เขาเด็กเป็นเด็กเรียนดี
เรียนดีเรียนดี
อ๋อเก่งจังเลย
แล้วก็ เรียนดีแต่ว่าหลานคนโตเนี่ยเขาเรียนเรียนในนี่ซอด้วง
อ๋อ
อืม
กับอังคลุง
ด้วง
อ๋อ
อ่า
เขาเรียนสองคน
ดี
ก็
เลย
ดี
รับงานได้ดิรับงาน
เขาก็บางงานก็เป็นงานศพบางเรียนก็พาไป
ใช่ไหมรับงานโอเก่งนะ
แล้วทีนี้เมื่อเมื่อวานเนี่ยวันเสาร์ ไปแข่งซอด้วงที่สมุทรสงคราม
อืม
ที่อัมพวานะ
อืม
ได้อีกเท่าไหร่
ได้มาพันเดียว
โอ้
ที่สอง
แล้วเอายังดีอ่ะ
ที่สอง
นี่
ได้มาเมื่อวานนี้แหละ
ป้าเล็กไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะเป็นเอเจนต์นะคอยรับงาน
เขา เขาเขาเขาไปเรียนสีซอมาจากไหน
ก็ครูที่โรงเรียนเขาสอน
อ๋อ
อ๋อ
เขาซอด้วงเขาเขาเขาเก่งเขาเรียนมาสองงวดแล้ว
วิชานาฏศิลป์เหรอ
เขาทางเรียนเขาสอนให้ฟรีเขามีครูดนตรีมา
อ๋อ
อืม
อืม
คุณครูพารับงานอยู่บ้างใช่ไหมครับ
เก่งเก่งเก่ง
ฮะ
พาพาคุณครูพาไปรับงาน
อ่า
ไปแข่งไป
บาง
ต่างๆไปแข่งอยู่
อะไรอย่างนี้เนาะ
คุณครูพาไปไป
บ้าง
ไป
แข่งขันที่ไหน
พาไปเลย
แข่ง
ก็มี
ไปแข่ง
คุณครู
ก็ไป
แล้วได้เงินรางวัลเออ
ใช่
พูดง่ายๆคุณครูคุณครูพาไปหาเงินอะ
ดีดีดี แล้วก็มีเงินมีงานบ้าง
ครูพาไป เขาบอกว่าที่นี่ที่นั่นมีประกวดก็เลยส่งเด็กเข้าไปประกวดแต่ว่าชนะหรือแพ้ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่น่าชนะหรอกเพราะว่า
มีงาน
เขาเอกชนหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอาจ
อ๋อ
เมื่อเรามันเก่ง
จะฟลุก
ก็ภูมิไง
ไง
เออ
เออ
ไปทั้งหมดเจ็ดคนเราก็ว่าเออเจ็ดคนได้มาหน่อยดันได้สองคนหนูดีใจไม่เคยไปนะยายไม่เคยไปเลยเ
ดีดี
อื
พราะอะไร
ม
เออ
มายายร่างกายไม่ค่อยดีแข้งขาก็ไม่สะดวกอะไรเงี้ย
เหรอ
โดยมากไปกับครูพาไปยายไม่ค่อยไปหรอก
ไม่ไป
อันนี้คือเรื่องที่มีความสุข
หลานหลานหลานเก่งเหมือนยาย
เออ
มาแก
ละ
อ่า
เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
หนูถามหน่อย ได้หลานได้มาได้ชนะมาพันห้าให้หลานเท่าไหร่
ไม่ได้ให้เลยไม่ได้ให้เลยเก็บไปใช้แต่ว่าจะยืมไว้ก่อน
เออ
ยืมก่อนบอก
เดี๋ยว
ต่อทุน
ยืมก่อน
ไปก่อน
ก่อน
เนาะ
เออเออ
แล้วตอนมานี่โทรศัพท์ยายบอกว่าหลานบอกยายทำไมมันบวมๆแบตบวมอีก
เออ
อ้าวโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อแบตเสื่อมแบตเสื่อม
ก่อนมาเนี่ยต้องไปเสียค่าแบตมาก่อน
เออ
แล้วเติมเงินมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวติดต่อทางนู้นไม่ได้
เดี๋ยวติดต่อกันรายการไม่ได้
ค่ะหลายอย่าง
โอ้แต่หลานเก่งนะคะ
ฮะ
หลานเก่ง
ภูมิใจคือหลานคนโตได้เรียนเก่งและไม่ดื้อ ว่านอนสอนง่ายคนเล็กเรื่องทางจะดื้อ ดื้อคนเล็กดื้อพูดอะไรก็ล้านเถียงกินเก่งอย่างเดียว แต่คนโตเนี่ยเรื่องกินเนี่ยคือว่า กินแล้วอิ่มแล้วไม่มีเรื่องมากแต่คนเล็กเนี่ยหากินทั้งคืน เราก็ผูกพันคนเล็กมากนะเพราะเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กมาเลยคนโตเนี่ยโดยมากจะดุจนโมโหบางครั้งก็ดุแหละเรื่องเงินเรื่องอะไรมั่งเนี้ยพ่อก็ไม่ส่งเงินเนี่ยเราก็บอกว่า โทรถามพ่อยังว่านี่สิ้นเดือนแล้วนะต้องเรียนค่าจ่ายค่าเรียนพิเศษสองคนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันไม่ทันมันก็เครียดแล้วมาตกกับหลานบางครั้งก็เราทำไปอะพูดพูดพูดออกไปอะเราก็มานึกได้ว่าเออเราไม่น่าเลยเพราะว่าเด็กมันไม่รู้เรื่อง มันเกี่ยวคนโต แต่เมื่อพูดไปแล้วอะ
หลานเก่งหลานเก่ง
หลาน คน
ธรรมดาเป็นคน
ทั้ง
โตเก่ง
ดุไหม
คู่
ดุโมโหเนี่ย
ดู ตีไหมตีไหม
จะจะจะบ่นตั้งแต่โรงเรียนถึงบ้านเลย
แล้วเวลาตอนเมื่อก่อนเป็นแคดดี้เนี่ยดุนายไหม
ฮะ
บังคับต้องดูด้วยนายบางคนอารมณ์ดีไม่ดี
เหรอ
บางคนนี่ดุกดิกไม่ได้ยืนนี่นะ
พอพอตีไม่ดีบอกไหม
โหโหโหเออ นายดุก็มีนะ
อ่า
นายเจ้าชู้ก็มีนะ
อ๋อ เอ
นี่
เจอหลายรูปแบบเลยนะ
อ มาหลายรูปแบบอะเนาะ
แต่ก็รับได้ทุกสถานการณ์
นี่
อืม
แผนซ้ายอ่ะ ตึ้งหน่อย
สายสายตึงอะไรเงี้ย
ไม่ตึงเลย
เออ
เออ
ตามองหน้าอกคดีอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนน้อมจิต
เวลาตอนเมื่อก่อนเป็นแคดดี้เนี่ยดุนายไหม
ต้องดูด้วยนายบางคนอารมณ์ดีไม่ดี
เหรอ
บางคนนี่ดุกดิกไม่ได้ยืนนี่นะ
พอ พอตีไม่ดีบอกไหม
โหบางคนอะ
แขนซ้ายอ่ะ ตึ้งหน่อย
สายสายตึงอะไรเงี้ย
ไม่ตึงเลย
เออ
เออ
ตามองหน้าอกคดีอย่างเงี้ย
เออ ต้องคอยบอกนะ
บางครั้งเจอนายบางครั้งเครียดนะ
โอ้ย
อ่า
นายดุก็มีนะ
อ่า
นายเจ้าชู้ก็มีนะ
อ๋อ เอ
นี่
เจอหลายรูปแบบเลยนะ
อ มาหลายรูปแบบอะเนาะ
แต่ก็รับได้ทุกสถานการณ์
นี่ นี่
อืม
ระหว่างญี่ปุ่นกับคนไทยเนี่ยออกรอบกับคนไหนสบายใจกว่ากัน
ออกออกคนหน้าแบบญี่ปุ่นดีกว่า
เออ
ทำไมอะทำไมอะ
เพราะ
คนไทยนะงูงี้
ฮะ
งี่เง่าด้วย
เหรอ
เออ
ตีไม่ดีมันก็มาใส่อารมณ์มาเรา
ทำไมอ่ะ
พอตีไม่ดีมา
เราบอกว่า
อ๋อ
มาโวยเราอ่ะ
มาโวยเรา
อ๋
อ๋อ
ทีตีเงี้ยไปซ้ายเนี่ยไปขวาเงี้ยแล้วก็บอกแล้วก็ยัง
อ
เออ
เราก็บอกแล้วเหรอ
ถามแล้วแล้วลายก็ไปทางนี้ครับนายมันก็ยังไปทางนี้
เออ เออ แม่รู้งี้เราตีแทนดีกว่านะเออ
ใช่ตีได้ตีเลย
เออ
แล้วเขาว่าไง
อ๋อมีมีต้องมีแนะนำด้วยเห
ฮะ
เราว่าเขา
รอ
คุณพ่อคุณเป้
งี่เง่าอ่ะเขาว่าไง
คุณพ่อคุณเป้โดนโดนแคดดี้ดุ
เหรอ
เพราะแคดดี้ไปถือเดิมพันกันเอง
เออ
เออ
โดนก็ได้ดุ
อ้าว อ๋อ
แล้ว
อ๋อไปเดิมพันคนตีด้วย
เออพันกันเองข้างนอกไง
แล้วพอพัดพระพอพัดไม่ลงแล้วพอพัดไม่ลงแล้วแคดดี้
อ๋อตายละแล้วแพ้ เสีย
ก็เสียเงิน
บ่นว่าโธ่ คุณพ่อคุณเป้บอกว่ากูพยายามเต็มที่แล้ว
อ๋อ แล้วแคดดี้โดนดุบ่อยไหม
เห็นไหม ชีวิตลำบากโดนแคดดี้
ฮะ
โดนดุบ่อยไหม
ดุ
ชีวิตลำบากจริง
โดนดูบ่อยบางทีอะ
เหรอ
ต้องอดทนถ้าเราเถียงไปนะ
อ่า
เรื่องมันยาว
อ่
อ่า
ถ้าเขาไปฟ้องผู้จัดการหรือฟ้องอะไรเนี่ยเขาไม่ฟัง
า
แคดดี้
คดีนะเขาฟังเจ้านายคนฟ้องนะ
เหรอ
เพราะว่าเราทำงานบริการอ่ะเนาะเรา
ว้าว เออ
ไม่
ต้อง
ใช่ต้องอดทน
เราอะดุได้ถ้ารู้จักกับเจ้านาย
อดทน
ถ้าถ้าใช่เจ้านาย
ถูกป่ะ ไม่รู้จักก็เที่ยวไปดุเดี๋ยวมีปัญหา
เจ้านายพวกเดียวกันรู้ว่าเขาพูดเล่นได้แหละแต่ก็พูดเล่นได้
อืม
อืม
บางครั้งเจอแล้วเคยเจอแล้วโดนพักงานด้วยเขาไม่
อืม
อืม
ฟังเราด้วยเขาไปฟ้อง
สมัยก่อนในแคดดี้สามพรานถือเป็นแคดดี้ที่มีคุณภาพดีที่สุดในเมืองไทยนะ
อืม
โอ้เหรอคะ
เหรอ
อยู่รุ่นแรกเลยอ่ะรุ่น แม่ต้องค่ารอบยี่สิบห้าบาทอ่ะ
อืม
เก้าหลุมอ่ะแล้วมาห้าสิบ
โอ้โห
ติปห้ามรับด้วย
โอ้อันนี้ของจริง
นานมาก
ผู้จัดการเขาผู้จัดการเขาละเอียดอ่อนมากเขาดูแลแบบอบรมแคดดี้เนี้ยบมาก
อื
เก่งมาก
มสุดยอดเลยเออ
อบรมจะได้ดีเนาะ
แคดดี้จึงมีสองสีไงเสื้อสีเขียวสีถ้าฝีมือยังไม่ดีไม่พัฒนาขึ้นไปเป็นสีเหลือง
ดู
ให้สีเหลือง
อืมแบ่งเกรดแบ่ง
ค่ะ
อ่า
เกรดเลยรู้เลย
งั้นทุกคนพยายามจะพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด
อืม
อืม
บางคนแค่หกหกเดือนก็เป็นสีเหลืองแล้ว
อ๋อ
บางคนสองปียังไม่
อืม
แล้วก็
ได้เลย
โอ้
มารยาทดี
ครับ
ค่ะ
แล้วมีไหมเวลานายมาเนี่ยแล้วเขาจะขอแคดดี้คนเดิมเนี่ย
ขอได้แต่ต้องตามเบอร์
อื
อ๋อ
ม
เขาจับเบอร์ขึ้นมาเรียงกระดานอย่างเงี้ยถ้าเจ้านายมาก็แปดโมงเงี้ยเบอร์เราอยู่ข้างล่างก็ไม่มีโอกาสได้ไปเขาก็ห้ามจองเขาไปตามเบอร์ไงคุณ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ปินุเข้าใจนะว่าก็รู้หนู
อย่างนี้ถ้าเผื่อเรายังไม่ถึงเราเนี่ยก็เอาตามคิวก่อนคนหนึ่งแล้วก็เรียกเรามาอีกคนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่คุยนานอีกหน่อยจะเริ่มดุนายแล้วนะ
ได้ เริ่มแล้วคุณพิษณุเข้าใจไหมเออ
ด้วยความเคยชินด้วยความเคยชินก็ตอนนี้เป็น
เริ่มแล้วเออ
อ่ะ
หนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ประมาณแสนห้า
อืม
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวนะไปเริ่มเริ่มเมื่อไหร่
แสนบาทเนี่ยมันต้องนานแล้ว
กองทุนหมู่บ้านป่ะ
อ่านานแล้ว
ตั้งแต่แต่ว่าสมัยที่
อันนี้เป็นหนี้ใครนะแสนนี้เป็นหนี้ใคร
ออกปิกอัพ พี่สาว
พี่สาวอ่าโอเค
อ๋อ
ก็เลยหยุดไปก่อนแค่นั้น พี่สาวรู้เมื่อก่อนเนี้ยจากสองแสนเนี้ยผ่อนไปแล้วคือเมื่อก่อนป้าเล็กขายของเทพใช้ชีวิต
อ๋อ อ๋อ
อืม
คนเดียวป้าเล็กก็ผ่อนเขาปีละห้าพันปีห้าพันเนี้ยมันก็ได้มาสะดุดตอนที่มาเลี้ยงหลานคนที่สองเก้าปีเนี่ยไม่ได้ผ่อนเลยแต่พี่สาวก็ไม่ว่า
หลานนะเนาะ อืมแต่ว่า นี่มันมาจากตอนนั้นที่เราค้างค่างวดรถใช่ไหมคะมันเลยเยอะ
ค่างวดรถเอามางวดรถแล้วก็มาปลูก
อืม
อ๋อ
บ้านด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
แล้วหนี้ที่อยากจะจ่ายให้เร็วที่สุดก็คือหนี้นอกระบบใช่ไหม
นี่นอกระบบกับนี่กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยไม่เยอะเนี่ย
นี่นอกระบบเท่าไหร่คะ
นี่นอกระบบมีแค่ห้าพันเอง
อ่ากองทุนหมู่บ้านเท่าไหร่คะ
ดอก
กองบ้านอ่ะงวดละพันแปดตอนนี้ขาดส่งเข้ามาสามปีแล้วอ่ะ
สามปี
อืม
คือส่งดอกอย่างเดียวอ่ะ
อืม
พันแปดต่อปี
สามงวด
พันแปดต่อปี
อ๋อพันพันแปดต่อ
แปดต่อปี
พัน
ปี
ร้อยแปด
แปดต่อปี
อ๋อ
แล้วแล้ว
คือต้นไม่ต้องส่ง
นอกระบบห้าพันบาท
ห้า
ห้าพัน
เนี่ยดอก
พัน
บาท
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะดอกเบี้ยร้อยละสิบ
ดอกเบี้ยยัง อืมก็ยังก็ยังไม่โหดเท่าคนอื่นนะ
ไม่ทีแรกก็เล็กเอานิดเดียวทีนี้มันไม่พออ่ะ
อ๋อ
จากแค่สองพันแล้วก็
เข้าใจ
ก็นั่นไง
ดอกเบี้ยร้อยละสิบเดือนต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ต่อเดือนค่ะ
เดือนละห้าร้อย
เดือนละห้าร้อยก็เขาเก็บดอกแพงดอกถูกก็ก็ไม่มีอ่ะ
อืม อ๋อแต่
อืม
เขาก็ต้องเอา
คนที่ ติดหนักๆเลยก็คือพี่สาวเนาะแต่พี่สาวก็ยังโอเคอยู่เนาะ
พี่สาว พี่สาวก็ยังไม่มีปัญหา
ก็ยังโอเคอยู่
เข้าใจ
เพราะเขาเข้าใจ
ก็
เออ
ว่า
ก็ยังเข้าใจเราเนาะ
เลี้ยงหลาน
ค่ะ
ป้าเล็กกลับไปเป็นแคดดี้เหมือนเดิม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอายุไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วแล้วแข้งขาไม่ดีอย่าง
เหรอ
อืม
นะสมัยนี้เป็นแคดดี้สบายนะ
อ่า
นั่ง
ทำไมอ่ะ
สบายนั่งรถ
รถน่ะ
เหรอ
แล้ว ไม่ต้องแบกแล้วถุงอ่ะ
เออไม่ต้องแบก
เออ
โอ้ย
รุ่นนี้ไปเป็นไม่ได้แล้วพี่จิ๊กรุ่นนี้ด่านายเรียบแน่นอน
เหรอ ไม่ได้แล้วเนาะ
สมัยก่อนน่ะ ต้องแบกขึ้นเขาลงห้วยอ่ะ
โอ้
แล้วก็นายบางคนโหดร้ายนะน้ำ
อ้าว
ยังไง
ก็พกมา
โอ้ใส่
อ๋อ
เอาน้ำที่น้ำชาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใส่
เอาใส่
มันหนักมัน
ใส่ก็
กระติกมา
หนัก
หนักก็สิ
โอ้ ถ้าเจอญี่ปุ่นนะเจอข้าวปั้นอีก
หนัก
อ่า
ไอ้กอง
หนักอึ๋งเลย
ใช่มาประมาณหลุมแปดนี่จะพักกินแล้ว
อ่า
เขากินกันยังสบายแต่คดีไม่ได้กินนะ
เออ
เขามีของพกมา
แกจิน ยืนดูเนาะ
ถึงดูบางคนนายใจดีก็เรียกให้กินตามบาร์มีกระต้มมัดมีไข่มีนะ
อ่า
น้ำเนี้ยบางคนเจอนายนั่นก็เหี่ยวไป
เหรอ
อ่ะเรื่องราวมากมายสรุปว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่แสนห้า
อ่ะสรุป
แสนห้าค่ะ
ค่ะ
แสนห้าคิดเลย เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ป้าเล็กเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะขยันแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ท้อแท้เลยอ่ะคือสู้แล้วทุกวันนี้มีเหตุผลน่ะถามอะไรก็มีเหตุผลตอบ
เป็นคนกระฉับกระเฉงอารมณ์ดีแล้วก็จิตใจเป็นนักสู้นี่นอกระบบนั้นผม ให้ยืม ป้าเล็กจะได้หมดทุกข์หมดโศกเพราะห่วงใยเรื่อง
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม